ตอนนี้ Nine Bodies in a Mexican Morgue ก็เดินทางมาถึง EP 5 แล้ว เรื่องราวต่างๆ ก็เกิดขึ้นมากมาย คนในกลุ่มก็ตายกันไปทีละคน แต่ก็ยังจับฆาตกรไม่ได้สักที EP นี้ใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไปมารับชมกันได้เลยนะครับ เปิดฉากมาด้วยบ้านของคลาวเธอกำลังเก็บสัมภาระเพื่อจะเดินทางไปเม็กซิโก เพื่อจะไปตามหาสามีของเธอและช่วยเหลือทุกคนในป่า แคลเดินมาพูดกับพี่เลี้ยงของลูกสาวว่า เธอจะไปที่เม็กซิโกเพื่อไปช่วยเหลือสามี เธอต้องฝากลูกไว้ให้พี่เลี้ยงช่วยดูแลในช่วงนี้ไปก่อน พี่เลี้ยงตอบไม่มีปัญหาอะไร จากนั้นพี่เลี้ยงก็เดินขึ้นบันไดไป จากนั้นเธอก็เดินมาหาลูกสาวของเธอ ที่กำลังอยู่ที่ห้องครัว เธอบอกกับลูกว่า เธอจะไม่อยู่ในช่วงนี้ เขาให้ลูกอยู่กับพี่เลี้ยงสองคนไปก่อน เด็กน้อยถามว่าจะไปตามหาพ่อใช่ไหม จากนั้นแคลก็เดินไปกอดลูกน้อยของเธอด้วยความห่วงใย ตัดฉากมาที่แช็คได้ยินเสียงกิ่งไม้หักก็เลยลืมตา ภาพตรงหน้าเขาเห็นเป็นคนถือของมีคมอยู่ข้างหน้าเขา สรุปแล้วคนที่อยู่ตรงหน้าเขาก็คือซอนย่าแช็คประหลาดใจเล็กน้อย ที่เห็นซอนย่ามาหาเขาในเวลาเช่นนี้ ซอนย่าถามคำถามแช็คเกี่ยวกับสิ่งที่เขาพูดเมื่อตอนเช้า เรื่องเกี่ยวกับที่เขาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ DEA ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีหลักฐานในการแสดง แต่ดูเหมือนซอนย่าอยากจะลองวัดใจตัวเอง แช็คก็อธิบายทุกอย่างว่าเขามาทำอะไรที่นี้ รวมถึงบอกถึงทุกอย่างที่ผ่านมา เขาบริสุทธิ์ใจทุกอย่าง ทั้งสองสนทนากันได้สักพัก ซอนย่าก็เลยตัดสินใจเดินไปตัดเชือก ที่มัดให้แช็ค แล้วพูดกับแช็คว่า การตัดสินใจครั้งนี้ เธอหวังว่าคงเป็นการกระทำที่ถูกต้อง จากนั้นเธอก็เดินจากไป แต่ก่อนจะเดินลับไป เธอก็หันมาพูดแช็คว่าให้เขาไปไกลๆจากกลุ่มของพวกเธอ และหวังว่าเธอคงจะไม่ได้เจอเขาอีกครั้ง ที่ค่ายทหารในเม็กซิโก นายทหารคนหนึ่ง ลุกจากที่นอน เดินไปรับโทรศัพท์ที่ดังขึ้นมา เขารับสายจากใครบางคน แล้วก็รีบตามลูกน้อง แล้วเดินไปที่หน้าที่ทำการ จากนั้นเขาก็สั่งให้นักบิน เตรียมเอาเครื่องขึ้นบิน เพราะมีคนแจ้งว่าได้รับสัญญาณเมื่อ 10 ชั่วโมงก่อน และตอนนี้เขามีพิกัดแล้ว ตัดฉากมาที่หมอเควิน เขาเดินหัวเสียมาที่กลุ่ม ในขณะที่แดน เอมี่ และซอนย่ากำลังยืนคุยกันอยู่ ซอนย่าถามหมอเป็นอะไร หมอโวยวายเรื่องการหาตัวของแช็ค พอแดนรู้เรื่อง เขาก็บอกเขาจะออกจากกลุ่มนี้ไปกับเอมี่ เขาเริ่มไม่ไว้ใจ ซอนย่ากับหมอ และบอกให้เอมี่ไปเก็บกระเป๋า หมอทำหน้างง นี้มันเกิดอะไรกันขึ้น แดนบอกว่าการที่เขาไปจากที่นี้ เขาจะรู้สึกปลอดภัยมากกว่า เพราะตอนนี้ก็ยังหาฆาตกรไม่ได้เลย ซอนย่าเหมือนจะชักปืนเพื่อห้ามเขา แต่แดนก็มีปืน และก็เตือนซอนย่าว่าทำเชียวนะ คิดให้ดีก่อน จากนั้นแดนกับเอมี่ก็เดินออกจากกลุ่ม เมื่อแดนเดินออกจากกลุ่ม หมอก็เริ่มพูดกับซอนย่าว่า เธอเป็นคนปล่อยแช็คหนีไปทำไม ซอนย่าก็บอกหมอ อย่ากล่าวหาใครมั่ว แช็คอาจหนีไปเองก็ได้ ใครจะไปรู้ หมอมองหน้าซอนย่า แล้วก็ยกหลักฐานให้ซอนย่าดู เชือกนี้มันถูกตัด แสดงว่าต้องมีคนแอบไปช่วยแช็ค และก็ไม่มีใครจะทำอย่างนั้นได้ ซอนย่าก็บอกเธอไม่ได้ทำ จากนั้นหมอก็หัวเสียเดินจากซอนย่าไปอย่างรวดเร็ว ซอนย่าตอนนี้รู้สึกแย่และสับสนที่ทุกอย่างทำมาเหมือนมันพังในเวลาเดียวกัน ตัดมาที่หลุมศพของคนที่เสียชีวิตทั้งหมด หมอเดินมาที่ศพของทุกคน สีหน้าหมอเหมือนคิดอะไรบางอย่าง ในป่า เอมี่กับแดนกำลังนั่งคุยกัน พวกเขาเริ่มหมดความหวังในการออกจากป่านี้ และการช่วยเหลือที่มองไม่เห็น แดนเขาเริ่มขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เขาไม่น่าพาเอมี่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย เขาสารภาพบอกตอนนั้น เขาแค่จะหลอกเอมี่ เพราะเธอเป็นคนรวย แต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป แดนบอกตอนนี้เขารักเอมี่ ตัดฉากมาที่แช็ค เขาเดินวนเวียนในป่า แทบจะไม่รู้หนทางว่าจะไปที่ไหนดี เขาไม่มีจุดมุ่งหมายที่จะไป ทางออกก็แทบจะมองไม่เห็นหนทาง และเช่นเดียวกันกับซอนย่า เธอก็ยืนเหมือนคนมืดมนในหนทาง และความหวังในการเอาชีวิตรอด หรือพวกเขาจะหมดหนทางออกจากที่นี่ไปแล้วจริงๆ ตัดฉากมาที่ค่ายทหาร พวกเขากำลังจะเอาเครื่องขึ้นไปบิน เพื่อไปตามพิกัดที่ได้มา เพื่อตามหากลุ่มคนที่ติดอยู่ในป่าแห่งนั้น ต่อมาเสียงปืนดังขึ้นในป่ากว้าง เสียงปืนทำให้ทุกคนได้ยินและตกใจ ต่างก็รีบตามไปยังต้นต่อของเสียงนั้นทันที ซอนย่า เธอมาถึงจุดเสียงปืนคนแรก เธอถึงกับมีอาการช็อกไปชั่วขณะ เพราะภาพที่เธอเห็น มันเป็นแดนกับเอมี่เสียชีวิตต่อหน้าเธอ ต่อมาแช็คก็วิ่งมาถึงที่เกิดเหตุ ตามด้วยหมอเควิน ในตอนนั้นซอนย่า เธอถือปืนไว้ในมือ แต่หมอรีบคว้าปืนที่ตกอยู่ข้างแดนมาไว้กับตัวเอง แล้วก็เล็งปืนไปที่ซอนย่าทันที หมอสงสัยทั้งสองคน หมอบอกซอนย่าปล่อยแช็คเพื่อมาฆ่าแดน และเอมี่ ซอนย่าปฏิเสธ และบอกหมออย่าเดาส่งๆ หมอบอกไม่ใช่เขาแน่นอน เพราะเขาไม่สามารถฆ่าคนสองคนพร้อมกันได้ในเวลาเดียวกัน แช็คกับซอนย่าก็พยายามอธิบายถึงเหตุและผลให้หมอฟัง เพื่อให้หมอวางปืนลง ในระหว่างที่ทุกคนกำลังเถียงกัน แช็คก็ได้ยินเสียงเครื่องบินทำให้ทุกคนเงยหน้ามองขึ้นตามเสียงเครื่องบิน บนเครื่องบิน เจ้าหน้าที่รายงานไปที่ศูนย์ เกี่ยวกับสภาพต่างๆที่มองเห็นให้ทางศูนย์ทราบ นักบินบอกหมอกหนา ไม่สามารถมองเห็นได้ถนัด จากนั้นศูนย์ก็บอกให้นักบินกลับมาก่อน จากนั้นเครื่องบินก็บินกลับฐาน เมื่อเครื่องบินมองไม่เห็นพวกเขา แช็คและทุกคนเหมือนสิ้นหวัง แช็คบอกว่าเราต้องไปก่อกองไฟเพื่อสร้างควันให้เครื่องบินนั้นได้เห็น ตอนนั้นซอนย่าก็บอกหมอว่า ปืนที่หมอถืออยู่ มีแค่ลูกเดียวเท่านั้น ถ้าหมอยิงเธอ แช็คก็จะจัดการหมอทันที ถ้าหมอยิงแช็ค เธอก็จะจัดการหมอ สุดท้ายหมอก็ถอดใจลดปืนลง แต่ซอนย่าบอกให้หมอเอาลูกปืนออกด้วย แล้วโยนปืนทิ้งลงน้ำไปด้วย จากนั้นทุกคนก็มาคุยกันว่าจะเอายังไงต่อ หมอบอกจะกลับไปที่เครื่องบิน แล้วหมอก็เดินปลีกตัวไปคนเดียวทำให้ซอนย่ากับแช็คมองตากัน เหมือนสมองคิดอะไรไม่ออก ฉากตัดมาที่เม็กซิโก สนามบินมอนเทเร เมื่อเครื่องถึงพื้น แคลเธอก็เดินออกมา ยื่นเอกสาร แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สนามบินมาเชิญตัว แคลไปที่ห้องสอบสวนในสนามบินด้วยกัน เขาสอบถามแคลถึงเหตุผลการมาที่นี่ แต่แคลก็ตอบมาเที่ยว เจ้าหน้าที่เลยบอกว่าเขารู้ว่าแคลคือใคร และมาที่นี่เพราะอะไร อยากให้พูดความจริง แคลก็เลยพูดถึงเรื่องสายการบินที่ประสบภัยกับเรื่องยาเสพติด เธอมาเพื่อสืบเรื่องราวเหล่านี้ เจ้าหน้าที่สนามบินก็บอกว่า เขาพอรู้เรื่องนี้ ตอนนี้มันยากในการตามหา เพราะวิสัยทัศน์ตอนนี้แย่มาก มันเป็นการยากที่จะค้นหาเจอ ทำให้แคลนิ่งเงียบไป ตัดฉากมาที่แช็กกับซอนยา ทั้งคู่กำลังเดินไปด้วยกันแล้วก็นั่งปรึกษากัน ซอนยาขอโทษที่เชื่อคำลิซ่ามากเกินไป เพราะเธอเห็นทั้งปืนและมือถือพวกนั้น แต่แช็กบอกเขาสงสัยหมอ และเขาบอกหมอบงการทุกอย่างรวมถึงเรื่องโคเคนด้วยแน่ๆ จากนั้นซอนยาก็ถามเรื่องงานของเขา ดูเหมือนซอนยาจะหลงรักแช็ก แต่ก่อนอะไรเกินเลย แช็กก็บอกว่าเขาแต่งงานแล้วทำให้ซอนยาเริ่มอารมณ์เสีย ซอนยาพูดแช็กโกหกมาตลอด ตั้งแต่งานจนมาถึงเรื่องแต่งงาน แช็กบอกเขาไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ ซอนยาตัดบท และถามแช็กจะเอายังไงต่อไปดี แช็กคิดว่าหมอต้องเป็นฆาตกรแน่ๆ และคิดว่าหมอคงกำลังหาทางออกจากป่านี้ไปแน่ๆ หรือไม่ก็รอเล่นงานพวกเรา ในระหว่างที่ทั้งคู่สนทนากัน จู่ๆก็มีเสียงปืนดังมาจากในป่า ทั้งสองคนจึงรีบไปที่จุดเสียงปืนดัง พอถึงจุดเสียงปืนดังแช็กก็พบว่า มีร่างของใครคนหนึ่ง นอนคว่ำหน้าในน้ำ เขาเดินไปสำรวจร่างชายคนนั้น จากนั้นก็ดึงร่างนั้นให้พ้นจากน้ำ ทันทีที่เขาพลิกร่างชายคนนั้น ก็ทำให้เขาและซอนย่าต้องซอกไปตามๆกัน เพราะใบหน้าของชายคนนั้นถูกปลากัดกินใบหน้าจนแทบจำไม่ได้ และนั้นก็คือหมอเควิน เขาถูกยิงจากด้านหลัง พวกซอนย่ากำลังคิดว่าใครเป็นคนทำแบบนี้ แสดงว่าไม่ได้มีแค่พวกเราแน่ๆ จากนั้นพวกเขาจึงตกลงกัน จะกลับไปที่เครื่องบินในตอนนี้ น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้ว และตอนเช้าคอยเดินทางกัน เมื่อมาถึงเครื่องบิน แช็คก็ทำการล็อกประตูเครื่องบินและพูดว่า เรา ต้องหาน้ำกับอาหารสำหรับเดินทางกันพรุ่งนี้ จากนั้นซอนย่าก็เอาอาหารที่ซ่อนไว้ให้แช็คดู เขาดีใจเป็นอย่างมาก จากนั้นทั้งคู่ก็นอนพักผ่อนเอาแรงกัน ตกดึกในคืนนั้น เมื่อทั้งสองหลับไปเพราะหมดแรง ในความมืดก็มีร่างใครคนหนึ่งเดินไปยังจุดที่มือถือวางไว้ แล้วเขาก็ติดต่อไปที่โคราหัวหน้าสายการบิน ทั้งคู่คุยกันและวางแผนขั้นตอนต่อไป ในรุ่งเช้า ทั้งแช็คและซอนย่าก็พยายามปีนขึ้นเขา เพื่อไปยังจุดเครื่องส่งสัญญาณ เมื่อพวกเขาไปถึงยอดเขา ก็ต้องประหลาดใจ เพราะมันมีหมอกหนาเป็นอย่างมากทำให้ทั้งคู่มองเห็นทางได้ยากมาก ทั้งที่เป็นตอนเช้า ทั้งสองมองหาเครื่องส่งสัญญาณ และซอนย่าก็พบมันชี้ให้แช็คดู ทั้งสองรีบเดินไปที่เครื่องส่งสัญญาณ พวกเขาดีใจมาก เพราะเครื่องยังทำงานเป็นปกติ ตัดฉากมาที่แช็ค เขาจะทำแผลที่โดนหมอเควินทำร้าย พอซอนย่าเห็นแผล เธอก็ไปเอาน้ำมาเพื่อล้างแผลให้แช็ค ส่วนแช็คบอกว่า อีกไม่นานหมอกก็ต้องจางลงแน่ๆ ในขณะที่คุยกัน พวกเขาก็ได้ยินเสียงหินดังขึ้น ทำให้ซอนย่าหันมาคุยกับแช็คว่า ที่นี่ไม่ได้มีแค่พวกเราแน่ๆ แช็คก็บอกว่าอาจเป็นสัตว์ป่า เพราะทุกคนก็ตายกันหมดแล้ว แต่ซอนย่าก็พูดขึ้นว่า แล้วคนที่ฆ่าหมอเควินละ จากนั้นซอนย่าก็บอกว่า เธอจะไปหาไม้มาก่อไฟเพื่อทำสัญญาณ แต่แช็คก็ไม่อยากให้เธอไปคนเดียว แต่ด้วยสภาพเขาตอนนี้คงไปเป็นภาระเปล่าๆ ในขณะที่ซอนย่าเดินหาไม้ในกลุ่มหมอก ก็มีชายชุดดำใส่หน้ากาก มาทำร้ายเธอจากด้านหลัง จากนั้นมันก็หยิบปืนของซอนย่าไป แช็คเรียกหาซอนย่าเพราะได้ยินเสียงร้องของเธอ แต่ว่าเงาในหมอกเบื้องหน้าเขา กลับเป็นชายชุดดำแทนที่จะเป็นซอนย่า แช็ครีบหยิบหินมาเพื่อเตรียมสู้ แต่มันก็เล็งปืนไปที่เขา แช็คจึงต้องโยนหินทิ้ง และถอยหลังเพื่อรักษาระยะห่างไว้ แต่ทว่ามันก็ถึงปลายสุดของภูเขา ด้านหลังมันเป็นหน้าผา แช็คตกใจมาก เขาไม่มีที่จะให้ถอยอีกแล้ว เขาจึงพยายามถ่วงเวลามัน เขาถามมันว่าทำแบบนี้ทำไม พวกเขาเกี่ยวอะไรด้วย เขาบอกว่ามันทำแบบนี้ก็ใช่ว่ามันจะออกไปจากที่นี่ได้ ชายชุดดำเหมือนไม่ได้สนใจคำพูดของแช็คเลยสักนิด มันเหนี่ยวไกปืน แล้วยิงใส่แช็คในทันที แรงกระสุนทำให้แช็คกระเด็นตกหน้าผาไปในทันที จากนั้นมันก็เดินกลับไปหาซอนย่า ในส่วนซอนย่า เธอเพิ่งเริ่มได้สติ และมองไปที่ตามัน จากนั้นมันก็ค่อยๆถอดหน้ากากออก เผยใบหน้าให้ซอนย่าได้เห็น จากนั้นมันก็ยิงเธอทิ้งในทันที ก็จบลงไปแล้วครับ กับ EP 5 ก็คงต้องติดตามใน EP 6 ต่อไปละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดถูกใจให้กันด้วยนะครับ หากอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัย ขอบคุณครับ